ผ่าตัดเสร็จหนึ่งคืนรุ่งขึ้นเช้าไปทำงานเลย ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ใดๆ วันที่เจ็ดมามาตัดไหมเสร็จไปงานต่อเลย คนที่เห็นไม่รู้เลยว่าเราไปทำตามา นั่นคือความมหัศจรรย์ของการทำ lower eye ค่ะ มีปัญหาเหนื่อยล้าจากหน้าที่ถุงใต้ตาค่อนข้างเยอะ แต่งหน้ายากขึ้นก็เลยต้องมาทำ lower eye ผ่าตัดเสร็จหนึ่งคืนรุ่งขึ้นเช้าไปทำงานเลย ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ใดๆ วันที่เจ็ดมามาตัดไหมเสร็จไปงานต่อเลย คนที่เห็นไม่รู้เลยว่าเราไปทำตามา นั่นคือความมหัศจรรย์ของการทำ lower eye ค่ะ แหม่มบอกได้เลยจากประสบการณ์ของตัวเองว่าไม่มีแผลให้เห็น นี่ก็คือทำมาเดือนหนึ่ง ต่อให้ไม่แต่งหน้าก็ไม่มีรอยแผลการทำศัลยกรรมครั้งแรกของแหม่มทำให้ชีวิตเราสดชื่นขึ้นจริงๆ